กินข้าว กินข้าวกับผักกับน้ำพริก กับไข่ต้ม นี่น้ำพริก น้ำพริกปลาป่น ของแซ่บ ของอร่อย <laughs> กินในครัวนี่แหละพี่น้อง นั่น พี่น้องว่า เรียกพี่น้องเหมือนยูทูบเบอร์ดังเนาะพวกแก อุ้ย คักหลาย เรียกพี่น้องกันละ กินในครัวนี่แหละพวกแก ไม่ได้ไปกินในโต๊ะใหญ่ดอก กินตรงนั้นมันได้เห็นวิว เห็นสวนกุหลาบ เห็นโบสถ์อะ <laughs> นี่แหละมุมโปรดของฉัน ฉันชอบ เราก็ชอบกินข้าวกับน้ำพริก กับผัก เห็ดต้ม เห็ดต้ม มีเห็ดต้ม มีบรอกโคลีต้ม แล้วก็มะเขือ แล้วก็ไข่ลูกหนึ่ง ชอบ มันชอบไม่เหมือนกันเนาะ คนเรามันชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบกินกับแกงก็อะไรกินไป กินกับหมูกับไก่ ฉันชอบกินแบบเนี้ย ชอบกินแบบเนี้ย กินกับผักกับน้ำพริก กับกระเทียม เออ กระเทียมดาลืมบอก นี่ผักชี ผักชีไทย ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอม แต่ก็ทำเป็นแพ็คหน่อยๆ นะ แพ็คหน่อยๆ แพ็คหนึ่ง 2 ยูโร 2 ยูโรก็ตีเป็นเงินไทย ไทยบ้านเอง ก็ยูโรหนึ่งมันตีเป็นเงินบาทบ้านเอง 38 39 บาทเนาะ ก็ตีไปเกือบ 80 บาท แพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่ง แพ็คน้อยๆ ไม่ได้เอาแพ็คให้ดู แพ็คน้อยๆ แพ็คสี่เหลี่ยมหน่อยๆ แค่นี้ เออ เขาขายมาแค่นั้น เราก็กินกับกระเทียมได้ กระเทียม กระเทียมสด กินกระเทียมสด ต้านโรคต้านภัยเด้พวกแก ต้านโรคเด้อ คนไหนกินได้ก็กิน คนไหนกินไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่มันมีประโยชน์ อันไหนมีประโยชน์ก็สรรหากินเด้ฉันน่ะ ฉันกลัวตาย เออ ฉันอยากอยู่บนโลกนี้นานๆ ฉันกลัวตายเร็ว เออ อันไหนเขาว่ามีประโยชน์ก็สรรหา ชอบหาความรู้ อร่อย อร่อยมาก แต่ผักสดอะชอบมากกว่าผักต้มเด้อ ชอบผักสด กินผักสด ผักสดมันได้เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับมา มันมีเสียงกว่ากันน่ะ เสียงมันดังกว่ากันนะ ผักต้มมันไม่มีเสียง มุมตรงนี้มันเป็นกระจกไง มันกระจก มองไปก็เห็นประตูหน้าบ้าน มองดูนก ดูแมวไป แมวมากินนก แมวเข้ามาในนี่อย่างหลาย แนวสวนมันใหญ่เนาะ แมวหมอชอบเข้ามากินนก อันนี้ก็เห็นตัวหนึ่ง ขาวเหลือง มะเขือ มะเขือที่ลูกใหญ่ๆ เขาน่ะ บ้านเองเนาะ คนบ้านเองกินก็ชอบใช้มือเนาะ ชอบใช้มือ ฝรั่งเขากินเขาไม่ใช้มือเดี๋ยวเขาใช้ส้อมกับมีดเด้ เออ เองไม่ถนัด ยายไม่กินข้างนอกบ้านอะ มันประหม่าเนาะ เองนี่อยากใช้มือดูดนิ้วจวบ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 มันเดียว ของติดไม้ติดมือ เองก็อยากดูดเดียว เขาไม่ดูดกันดิ ของติดมือเขาก็เช็ดผ้าเช็ดทิชชู่เดียว ที่ร้านอาหารมีให้ เองอยากดูด อุ้ย มันขัดใจเนาะ โอ้ย จะตักข้าวอีกก็เกรงใจ อร่อยแท้เด้อ น้ำพริกใส่ผงชูรสหลายด้า อร่อยจริงๆ